กราบสวัสดีค่ะคุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีจ้า จ้าจ้าสวัสดี
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยายไร่ 30 ค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายเนาะค่ะก็ว่าคุณยายนี่ฝันค่ะท่านผู้ชม คุณยายสิฝันจังใดก็ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังใดคุณยาย
โอ้ยแม่ก็ฝันอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าลูกแม่นั่นนอนเฮี้ยงกันลองซอง เออ เพิ่นมาได้บาดเพิ่นมา แม่ก็ว่าอู้มาอันจังไดล่ะไปนำบึงห้องบ่เห็นเด้
ค่ะ
นำไปเห็นเพิ่นนอนเฮี้ยงกันกับผัวเพิ่นผัวเพิ่นก็ตายเมียเพิ่นก็ตายได้
ค่ะ โอ้ตายเบิดทั้งสองแล้ว
ตายเบิดแล้วบาดนี้
ค่ะ
โอ้ยจังไดบาดนี้ เป็นการเป็นงานนะแม่บัดสิเมื่อเอาเงินไว้ให้แน่เด้อซื้อขนมมันว่า
อืมเพิ่นขอเงิน
ให้จังไดเนี่ยข้าวสารก็เป็นสอบแม่ก็ว่าสินะบาดก็เพิ่นก็บ่ปากได้บาด
ข้าวสารเป็นสอบนี่ก็หมายถึงว่าซื้อให้เพิ่นแล้ว
ซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นขอเงินจากซื้อขนม
ค่ะ ค่ะ
ยามเช้าแม่ก็ไปใส่บาตรเนาะมื้อเช้านี่ใส่บาตรอีหลีตามความผัน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อใส่บาตรซื้อของกินของอยากขนมนมเนี่ยแบบเพิ่นมักนะ
ค่ะ
เออ ต่อไปซะแล้วบาดนี่เท่าหนึ่งมาโอ้ยเพิ่นแข่งเรือกัน แข่งเรือกันแล้วบาดนี่สองผัวเมียมาหาแม่ใหญ่
ค่ะ
มาแต่ไสล่ะพ่อใหญ่มาแข่งเรือเพิ่นว่าแข่งอะหยังล่ะโอ้ยแข่งเพิ่นก็แข่งเอาหยังเอาเลขเอาหยังล่ะเพิ่นว่าตัวใดล่ะ
อ๋อ
แม่ใหญ่สอเพิ่น
ค่ะ
994แล้วว่ะ
แข่งเอาเลขเพิ่นว่า
เออแข่งสองเทื่อแล้วเราว่ะซื้อเบิ่งเราว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
994แล้วว่ะ
994
เออบาดเพิ่นถามเมียเพิ่นอีกได้บาดนี่เฒ่าว่าไหนก็คือเพิ่นเจ้าวานน่ะเพิ่นว่า
อ๋อ
แม่ใหญ่นางกลาง นี่ก็เมียนี่ก็ผัว
ค่ะ
มาสอแล้วอีกเฮ้ยพ่อใหญ่เพิ่นว่าจังไหนก็เขาก็ว่า994แล้วว่ะ
อ๋อเขาว่า994ได้ล่ะเราว่า
เออเมียเราก็เฒ่าผัวเราก็เฒ่ามันก็เป็นเก่าแล้วบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
สี่นี่เราก็เอามาแต่ไสแล้วบ่ฮู้เราบอกมันซั่น
แต่ว่าเราหันว่า994
ค่ะ
เออ994เขาแข่งกันซื้อเบิ่งเราว่ะ
ค่ะ
อืม
เราว่าซื้อเบิ่งเออสิซื้ออยู่พ่อใหญ่ก็ว่าสินะแม่ใหญ่ว่านะ
ค่ะ
บาดนี้โอ้ยคนเฒ่าแล้วพ่อใหญ่ก็เฒ่าเฒ่าแม่ใหญ่ก็ตีเก้านี่ก็เก้าแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เก้านี่
ค่ะ
ค่ะ
เออเลยตี994เออ
ค่ะ
994 94 92 93ไปซื้อไปตีละบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าลูกเลขแม่นี่ แม่สิตี200ก็ได้เด้
200
เออตายสองคนเด้นอนเฮียงกันลงซอง
โอ้ฝันว่าลูกนี่ตายทั้งสอง
เออ
ลูกเขยกับลูกสาวเลยเนาะ
เออบาดต่อไปหมาตายอีกสองตัวน้องกันเฮียงกันลงซอง
อ๋อ
อาจสิออกบ้านเลขที่แม่ก็เป็น ว่าแม่หมาแม่ตายบ้านแม่ใหญ่
ค่ะ
ตายเฮียงกันลงซอง
มานอนเฮียงกันคือจังจับเลี้ยงไว้นี่
เออก็เรื่องการบาดนี่โอ้ยมันก็คือความ ผันเนาะนี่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 อีลงนี่ตายหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตายว่านนี่
ค่ะ
ค่ะ
มันคือความผันในอีดีไหน
ค่ะ
หมาสองตัวเออก็เป็นหมาแม่เนี่ยพันคือบ่พันนี่แหละวะ
ค่ะ
บัดยามมื้อเช้ามาโอ้หมาอิหยังคือแข็งแกเดตายยามใดล่ะเลยบอกกับพ่อใหญ่
อืม
ไปมาเราก็ได้เมียนซุปเมียนขาบนะเฮาก็ตี20ดิ200เฮาไป
พ่อ พ่อแต่ว่าตกกลางคืนมาฝันว่าหมาตาย
เออ
ตื่นยามมื้อเช้ามาหมาตาย
ตายอีหลี
คือที่งวดที่แล้วมาเนาะว่าหมานั่นไปออกลูกอยู่บ้านอื่นเพิ่นก็เอาใส่หวดมาให้ถึงบ้านก็ออกบ้านเลขที่คุณยาย
เออ เออ ก็ออกทีล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เต็มที่นี่คือยันออกยัน42เด้อ
ค่ะ
ยัน42
ค่ะ
อีหลีใด มันตายในบ้านเลขที่แม่อยู่หน้าบ้าน
ตายก็ตายสองตัว
ตายสองตัวเฮียงกันอีหลี
อ๋อ
ก็พ่อใหญ่ได้เมียนศพเมียนค่ะ
ค่ะตื่นขึ้นมาก็เป็นหมาตายอีหลี
มันก็ตายอีหลีทีล่ะ
ตายสองตัวคือกันบ่
ตายสองตัว
โอ้
เบิดแล้วลูกมันเบิดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
200 ก็ได้
202 202 200เนาะเพราะว่า
เออ
คุณยายไร่นี่ก็ตีลูกสาวลูกเขยตายสองคนเนาะ
เออนอนเฮียงกัน
ค่ะ
มันก็เข้ากันกับเลี้ยงหมา
บ้านนี้ก็มาเข้ากันกับหมาตายอีก
กับเลี้ยงหมาอีกเนาะ
อืมค่ะหมาก็ตาย
ค่ะ
หมาก็ตายสองบาดนี้ลูกกับลูกเขยนอนเฮียงกันลงซอง
สองตัว ก็สองคนคือกันเนาะก็ 200
เออ มาขอเงินแม่ซื้อข้าวต้มขนมแม่ก็ใส่บาตรนี่ดิ
ค่ะ
เออ
สำฮอดตื่นขึ้นมาหมาก็มาตายอีหลี
หมาตายอีหลีถามพ่อใหญ่ติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียเมียนซุปเมียนขับแล้วก็ไปพังอีหลี
อื
ค่ะ
นี่มาถามมาโอ้ยคือตายไว้แท้วะคือจังมั่งๆอยู่แม่ใหญ่วะ
ม คุณยายไร่นี่ก็เป็นคนฝันแม่นเนาะ
ค่ะ
โอ้ยแม่พันแม่นเลย
คุณยาย คือเห็นตอนที่งวดที่เดียวมาที่งวดผ่านมาเนาะหมาออกลูกอยู่บ้านอื่น
เออบ้าน <laughs> มาให้เฮือนแม่ใหญ่มันออกบ้านเลขที่เลย
เขาเอาใส่หวดมาให้ ถึงบ้าน ตื่นขึ้นมาหมาก็ออกลูกอีหลี
ออกลูกอีหลีโอ้ย
ค่ะ ค่ะมางวดนี้ก็ฝันว่าหมาตายตื่นขึ้นมาก็ตายอีหลีค่ะ
ตายอีหลี โอ้ยสองตัวเฮียงกันลงซอง
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ตี00ตัว
ค่ะ
ค่ะ
200ตัว
ค่ะ
400ก็ได้เลยเว้ย มาน้ำสี่หรือน้ำหยังกับหูดอก
ค่ะ 400
ค่ะ
เออ
400
ค่ะ
400ลงอีก400แล้วแต่เพิ่นสิตัดเอาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ไผสิหูเนาะแม่ใหญ่ก็เว้าตามความพันแม่ใหญ่เว้ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ400หมานอนตายเฮียงกันสองตัวเนาะ
เฮียงกันลงซอง โอ้ย
บ้านนี้ก็ฝันเกี่ยวกับลูกเขยลูกสาว
ลูกเขยก็ตายลูกสาวก็ตาย
ก็เสียชีวิตไปแล้วก็นอนตายเฮียงกันอีก
นอนเฮียงกันห่มผ้าห่ม
อยู่ในห้องเนาะ
อืมค่ะ
แม่เดินนำไปเบิ่งอยู่
ค่ะ
บาดนี้กะว่าแม่สิมาเอาเงินไว้ในเด้อซื้อขนมเหมือนว่า
เพิ่นขอเงินนำแม่ไว้ซื้อขนมกิน
เออบาดนี้สิให้จังได๋ข้าวสารเป็นกระสอบแม่ว่าจังซี่
ค่ะ
ก็ฮู้เมื่อเลย
ค่ะ
มันตี 4เด้สิเข้ามาดิเมื่อคืน
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านต
นี่เด้บ่ได้
ี
ค่ะ
ม่วนนี่พันเมื่อคืนเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้พันยาวพันยืดเลยมันยาวไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยกูเอาโศกไปกูอยู่ตัวว่ะ
ฝันต่อเรื่องไปเรื่อย
นอน ต่อไปเลยบัด คนไปคนมาเห็นผู้เฒ่าเว้าเขาแข่งเรือกันเขาบอกอัน994เพิ่นว่า
ๆค่ะ
ผู้เฒ่าสองคน
ค่ะ
ก็ตีเก้าเก้าตัวคนสองคนผัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
เขาเพิ่นก็บอกว่า4นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
94 92 93ไปที่ล่ะ
ค่ะ
แล้วจะมันสิเล่นเอา
เอาไปตัดเลนเนาะคุณยายเนาะ
ตัดเล่นตัวมันก็น้ำจังซี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันสิถือหรือบ่ถือว่าเป็นแล้วแม่ก็มักคือกัน92
ค่ะ
93แม่ก็มัก
แต่ว่า
94มันก็เข้ากันของแม่ใหญ่นี่เด้
ค่ะแต่ว่าคุณยายนี่สิซื้อแม่นบ่
ค่ะ
บ่สิซื้อลอตเตอรี่พุ่นไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่สิซื้อลอตเตอรี่พุ่นไหน
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันก็เบิดเท่านี้ตัว
ค่ะ
มันหลายเราเลยเด้มันสามตาดเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
ม่วนจะว่าเว้ยพันเมื่อคืนม่วนนี้ไดแม่ใหญ่ก็ม่วนนี้ได
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ใหญ่เนี่ยพังเต็มหูเต็มตา
ค่ะ
ถามพ่อใหญ่หน่วยเขานำเรื่องพ่อใหญ่ เขาแข่งกัน เขาวางไหนล่ะแข่งเรือ เขาก็ว่า994เราก็ถามเนี่ยเราว่าคือกัน
อืม
นี่ล่ะแม่ใหญ่มักตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะ
อ๋อกระสันว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณยาย
ค่
ขอบคุณร่ำร
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
วยเด้อผู้ค้าเอ้ย
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่30เนาะค่ะ เลขของเพิ่นค่ะ เพิ่นตีเป็น994ค่ะ เพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่าผัวเมียค่ะ เฒ่าแล้วค่ะ เพิ่นว่าเขาแข่งเรือกันเอาเลขเนาะค่ะ คุณยายไล่ถามเพิ่นค่ะ แข่งเรือกันเอาเลข ว่า994ค่ะ แต่ว่าแข่งมาได้สองเทื่อแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ตี92ค่ะ 93เนาะค่ะ เลขเพิ่นกัน 091 400ค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่น124ค่ะ 200 เพิ่นฝันว่า ลูกสาวลูกเขยเพิ่นค่ะ นอนตายเฮี้ยงกันอยู่ในห้องเนาะค่ะ วันที่16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกๆมันๆดำๆเรื่อยๆหิ่งๆปังๆกับตัวเลขของคุณยายไร่30เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ